ถ้าคืนหนึ่ง คุณได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของคุณ ทั้งที่คุณอยู่เพียงลำพัง ถ้าคำพยากรณ์โบราณ ไม่ได้ทำนายวันสิ้นโลก แต่ทำนายตัวคุณ และถ้าวินาทีที่คุณอ่านมันจบ โลกทั้งใบเริ่มหยุดหายใจ คุณจะกล้าอ่านต่อหรือไม่ เมื่อรู้ว่า ชื่อของคุณอยู่ในประโยคสุดท้าย เรื่องนี้ไม่ใช่ตำนาน ไม่ใช่ความฝัน และอาจไม่ใช่เรื่องแต่ง เพราะคำพยากรณ์ไม่ได้รอให้โลกจบ มันรอให้คุณฟังจนจบคำพยากรณ์ที่ทำให้โลกหวาดผวา เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างแตก อากาศในห้องเย็นจนผิวหนังชา แสงไฟสั่นไหวบนผนังที่เต็มไปด้วยรอยร้าว กลิ่นฝุ่นเก่าและหมึกซีดลอยอยู่ในลมหายใจ ฉันยืนอยู่ต่อหน้าม้วนกระดาษโบราณ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหูของตัวเอง ตัวอักษรสีดำขยับเหมือนมีชีวิต นิ้วมือสั่นเมื่อแตะลงบนคำแรก เสียงฟ้าร้องดังขึ้นทั้งที่ท้องฟ้ามืดสนิทอยู่แล้ว พื้นสั่นเบาเหมือนมีบางสิ่งตื่นจากการหลับยาว คำพยากรณ์กล่าวถึงวันหนึ่งที่ดวงอาทิตย์หยุดให้ความอบอุ่น ลมหายใจของฉันติดขัดเมื่ออ่านประโยคนั้น ภาพเมืองที่ฉันรักปรากฏในหัว ถนนเงียบ ผู้คนหยุดยืน เงาของพวกเขายาวผิดธรรมชาติ เหงื่อเย็นไหลลงตามแผ่นหลัง ทั้งที่อากาศหนาวจนฟันกระทบกัน นาฬิกาบนผนังหยุดเดินในวินาทีเดียวกับที่ฉันอ่านถึงชื่อของตัวเอง เสียงติ๊กสุดท้ายดังเหมือนค้อนทุบบอก ไฟทั้งหมดดับลงพร้อมกัน ความมืดปิดทับทุกสิ่ง ในความเงียบนั้น มีเสียงกระซิบดังขึ้นใกล้ใบหู เสียงนั้นอ่านคำพยากรณ์ต่อจากที่ฉันหยุด ด้วยน้ำเสียงเดียวกับฉันทุกประการ ลมหายใจอุ่นของใครบางคนสัมผัสคอ ทั้งที่ฉันยืนอยู่ลำพัง พื้นเริ่มเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง ความมืดเคลื่อนไหวช้าและหนักหน่วง ฉันรู้สึกถึงสายตานับไม่ถ้วนจ้องมองจากทุกทิศทาง และคำพยากรณ์ประโยคสุดท้ายกำลังถูกเอ่ยออกมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเสียงกระซิบประโยคสุดท้ายแทรกผ่านความมืด ถ้อยคำเย็นเฉียบเหมือนมีดกรีดผ่านอากาศ ผนังรอบตัวเริ่มปรากฏรอยร้าวใหม่ รอยร้าวนั้นขยายตัวช้าและเป็นจังหวะเดียวกับการเต้นของหัวใจ กลิ่นสนิมโลหะผสมกับกลิ่นดินเปียกค่อยๆชัดเจนขึ้น ฉันรับรู้ถึงรสขมที่ปลายลิ้นโดยไม่รู้ที่มา พื้นใต้เท้าเปลี่ยนจากไม้เก่าเป็นหินเย็น สัมผัสแข็งกระด้างส่งความเย็นทะลุรองเท้าขึ้นมาถึงกระดูก เสียงฝีเท้าดังจากด้านหลัง ช้า หนัก เหมือนมีใครลากร่างที่เหนื่อยล้ามาใกล้ ฉันหันกลับไป แต่ความมืดหนาทึบปิดบังทุกสิ่ง ลมหายใจในอกเริ่มสั้น อากาศเหมือนถูกดูดออกจากห้อง คำพยากรณ์ยังคงดังต่อเนื่อง ถ้อยคำเกี่ยวกับท้องฟ้าที่ฉีกขาด ทะเลที่ถอยหนีจากฝั่ง เสียงร้องของผู้คนที่ไร้ที่พึ่ง ผิวหนังบนแขนรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งคลานผ่าน เย็น ชื้น หนัก ฉันขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นเท้าชนกับวัตถุแข็ง เมื่อก้มมอง ฉันเห็นกระจกบานหนึ่งตั้งอยู่กลางห้อง กระจกนั้นไม่สะท้อนภาพฉัน ในกระจกปรากฏเมืองที่พังทลาย ตึกสูงเอ็นเอียง ถนนแตกเป็นเส้นยาว ท้องฟ้าสีเทาหมุนวนช้าเหมือนพายุที่ไม่มีศูนย์กลาง เสียงไซเรนดังห่างไกล แต่ชัดเจน เหมือนอยู่ในหัวของฉัน มือของฉันยื่นไปแตะกระจก ความเย็นแผ่ซ่านเข้าสู่ฝ่ามือทันที ภาพในกระจกเริ่มขยับ ผู้คนในนั้นหันมามองพร้อมกัน ดวงตาของพวกเขาว่างเปล่า ปากเปิดออกพร้อมกันราวกับกำลังเอ่ยชื่อเดียว ชื่อของฉัน หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ลมหายใจสั่นไม่เป็นจังหวะ พื้นห้องเริ่มเอียง ร่างกายเสียสมดุล เสียงโลหะเสียดสีกันดังมาจากเพดาน โซ่เก่าห้อยลงมา สั่นไหวตามแรงสั่นสะเทือนที่เพิ่มขึ้น คำพยากรณ์กล่าวถึงผู้เฝ้ามอง ผู้ที่ได้ยิน ผู้ที่อ่าน ฉันรู้สึกถึงน้ำหนักของถ้อยคำนั้นกดทับบนบ่า ผนังด้านหนึ่งเปิดออกอย่างช้า เผยให้เห็นทางเดินยาวไร้แสง ลมเย็นจากทางเดินพัดเข้ามา พาเอาเสียงร้องแผ่วเบามาด้วย เสียงร้องนั้นไม่ขอความช่วยเหลือ แต่เรียกหา ฉันก้าวเข้าไปในทางเดิน ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง ทุกก้าวทำให้เสียงกระซิบดังชัดขึ้น ถ้อยคำเดิม แต่หนักแน่นกว่า ผนังสองข้างเต็มไปด้วยสัญลักษณ์แปลกตา สัญลักษณ์นั้นเต้นระริกเหมือนมีชีพจร เมื่อฉันมองนานขึ้น สัญลักษณ์ค่อยๆเปลี่ยนเป็นภาพเหตุการณ์ เมืองล่มสลาย ท้องฟ้ามืดสนิท เด็กที่ยืนร้องไห้ท่ามกลางซากปรัก กลิ่นควันไฟแสบจมูก แม้จะไม่มีไฟอยู่ใกล้ เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นจากปลายทางเดิน เสียงนั้นสั่นสะเทือนอก ร่างเงาสูงใหญ่ค่อยๆ ปรากฏ ขอบร่างไม่ชัดเจน เหมือนถูกกลืนด้วยความมืด ดวงตาสองดวงสว่างขึ้น สีซีด เย็น ไร้ความเมตตา คำพยากรณ์ถูกเอ่ยออกมาจากปากของมัน ทุกคำสั่นสะเทือนอากาศ ฉันรับรู้ได้ถึงแรงกดดันที่บีบหัวใจ ความหวาดกลัวไม่ได้มาจากสิ่งที่เห็น แต่มาจากความเข้าใจ ฉันไม่ใช่ผู้พบคำพยากรณ์ ฉันคือส่วนหนึ่งของมัน เสียงหัวเราะต่ำเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบรอบตัว ผนัง พื้น อากาศ ทุกสิ่งกำลังเอ่ยชื่อฉัน ทางเดินเริ่มยาวออกไปเรื่อย เหมือนไม่มีจุดสิ้นสุด มือที่มองไม่เห็นสัมผัสไหล เย็น หนัก มั่นคง คำพยากรณ์กล่าวถึงช่วงเวลาที่โลกจะรับรู้ความจริง ช่วงเวลาที่ไม่มีใครหลบหนี ฉันก้าวต่อไป ทั้งที่รู้ว่าทุกก้าวพาเข้าใกล้ความหวาดผวาที่ไม่อาจอธิบาย เสียงหัวใจดังกลบทุกอย่าง แต่เสียงกระซิบยังดังเหนือกว่า ทางเดินเริ่มแคบ ผนังขยับเข้าหากันช้าๆ ลมหายใจเริ่มติดขัด อากาศหนาแน่นเหมือนน้ำ ภาพในหัวเต็มไปด้วยผู้คนทั่วโลก ทุกคนหยุดนิ่งในเวลาเดียวกัน เงยหน้ามองท้องฟ้าเดียวกัน คำพยากรณ์ประโยคถัดไปเริ่มต้น ด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใช่ของใครคนหนึ่ง แต่เป็นของทุกสิ่งที่มีอยู่ ความมืดด้านหน้าสั่นไหว เหมือนกำลังเปิดรับบางสิ่งที่กำลังจะเผยตัวความมืดเบื้องหน้าหยุดเคลื่อนไหว ทุกเสียงเงียบลงพร้อมกัน ทางเดินค่อยๆกว้างออก อากาศเริ่มอุ่นขึ้นอย่างช้า แสงสีอ่อนปรากฏจากที่ไกล ไม่แสบตา ไม่กดดัน เงาสูงใหญ่ถอยกลับสู่ความว่างเปล่า ดวงตาสองดวงดับลงเหมือนดาวที่สิ้นแสง คำพยากรณ์เงียบงัน ถ้อยคำสุดท้ายสลายไปในอากาศ ฉันยืนอยู่ลำพังอีกครั้ง หัวใจยังเต้น ลมหายใจกลับมาเป็นจังหวะ เมื่อหันมองรอบตัว ผนังเรียบสงบ สัญลักษณ์เลือนหาย กระจกบานเดิมตั้งอยู่ตรงหน้า ครั้งนี้มันสะท้อนภาพฉัน ใบหน้าที่อ่อนล้า แต่ยังมีแววขององค์การตื่นรู้ ฉันวางมือบนกระจก ความเย็นหายไป เหลือเพียงสัมผัสนิ่งสงบ ภาพเมืองพังทลายในกระจกค่อยๆจาง แทนที่ด้วยแสงอ่อนยามรุ่งเช้า ฉันเข้าใจความหมายของคำพยากรณ์ในที่สุด มันไม่ใช่คำตัดสิน แต่เป็นการเตือน ไม่ใช่เสียงของความสิ้นหวัง แต่เป็นเสียงเรียกให้ตื่น ประตูด้านหลังเปิดออกอย่างเงียบงัน แสงสว่างจากโลกภายนอกส่องเข้ามา ฉันก้าวออกไป ปล่อยความมืดไว้เบื้องหลัง โลกยังคงหมุน ลมหายใจของผู้คนยังดำเนินต่อ คำพยากรณ์จบลงตรงนี้ ไม่ใช่ด้วยความหวาดผวา แต่ด้วยการเลือกที่จะเฝ้ามองอย่างมีสติ และความเงียบสงบค่อยๆโอบล้อมทุกสิ่ง